เฮ้ยถึงเวลาแล้วทุกคนพวกเรา
โอ้
Among Us ทั้งหลายถึงเวลาประชุมผมคิดว่านะถ้าเราจะอยู่ตรงนี้ไปเราต้องตายแน่ๆเลย
ไอ
เราต้องโดนพวกฆาตกรฆ่าแน่ๆเลยเข้าใจไหมพวก Among Us ทั้งหลายพวกนายนี่ไม่คิดจะออกความคิดเลยหรือไงนะนิ่งกิ๊บเลยนะเดี๋ยวฉันออกความคิดให้พวกนายแล้วกันนะก็คือตอนเนี้ยฉันจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะแล้วฉันจะไปช่วยพี่น้องของพวกนายที่โดนจับตัวไปด้วยพวกนายจะไปกับฉันไหม
เข้าใจเข้าใจ ไอ ไปแล้ว
เหมือนจะไม่มีใครไปอะทุกคนโอ้โหไอ้พวกนายนี่มันไม่กล้าเลย
<laughs> ใช่
หนิงไปกับพี่ไหมเนี่ย
ไปดิ
เฮ้ยต้องไปแล้วโอ้โหพวกนายเนี่ยงั้นเอางี้ละกันพวกนายรอฉันอยู่นี่ละกันนะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกของเราแล้วก็ออกไปจากที่นี่โอเคนะไอ้พวก
ไปตะลุยตะลุย ไป
Among Us ทั้งหลายโอ้โหเอ้ยพวกนายนะกดไปเลยลาก่อน
bye bye เจอกัน
ลาก่อนเว้ยต้องหาทางไปทางไปอยู่แถวนี้มีหรือเปล่านะทุกคนมีไหม
ไปแล้ว นะ <laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนทางไปเนี่ยโอ้โหเอ้ย
ตาม นี่ไงกระโดดเข้าไปเลย
มีไหมเนี่ยมีไหมแถวนี้ไอ้นี่ไงเจอแล้วนี่ประตูทางไป
ไม่อะ นะ
นี่เราติดอยู่นี่มาเกือบพันปีนี่เรายังหาทางออกไม่ได้แล้วมาเจอทางออกวันนี้
อ๋อโอเค โอ้โห
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปเลย
เอ้ย เดียวได้เหรอเอ้ย
<laughs> มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี
โอ้ยตกใจ
มีอะไรอ่ะโอ้คนนี้เขาบอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้มันลุงAmong Usนี่ว่าลุงสีน้ำตาลก็บอกว่าจงเก็บขยะทิ้งเพื่อรับกุญแจ
ใช่
แล้วขยะอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ปะเก็บไงอ่ะ
ไหนขยะเก็บได้ปะไม่ได้ไอ้ได้ดีโอเคเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งนี่เอาไปทิ้งนี่ทิ้งไงอ่ะโยนเหรอ
ได้ โอเค
โยนไม่ได้เอาทิ้งแล้วเอาทิ้งไหม
ทิ้งไงอ่ะ
ทิ้งไปเลยทิ้งกดโยนทิ้งโยนทิ้ง
อ่ะ
โยนไปอีกนี่ไงโอ้
อ๋อ
โอเคทุกคน
เราจะได้อะไรอ่ะ
ตอนนี้นี่ไงขยะในนี้ก็มีเดี๋ยวเอาไป
ไหน
เราต้องโยนทิ้งแบบทีเดียวเว้ย30 อันอย่างนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหมนี่เราได้ปุ่มไปแล้วทุกคน
อ๋อ
นี่ไง
โอเค ว้าว
ว้าว แบบมีเก็บขยะให้มาทิ้งด้วยทุกคนเนี่ยทุกคนต้องรักษาความสะอาดแล้วเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะทุกคนนะ
ใช
โอเคทุก่คนเดี๋ยวเรามาตรงนี้ต่อคืออะไรเนี่ย อ๋อวางนี้แล้วก็ปึ๊บแล้วก็จึ๊บนี่ไง
อ๋อว้าว
โอเคมันคือ quest ว่ะทุกคน
ในนี้มีเอ๊ะ
quest ที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้มีอะไรอีกไหมอันนี้คืออะไรอ่ะมีอะไรตรงกลางไหม
โอ้โห มีกล่องอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้มีปุ่มกดทุกคนปุ่มกดมีอะไรไหม
ฮะ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับมีกล่องมีอะไรด้วย
อันนี้เหรอ เอาแปะไว้ตรงนี้เหรอ
มีอะไรไหมไหนน่าจะแปะไว้ตรงนี้แล้วกดใช่ไหมทุกคน
ไม่ อ่ะ ก็จะใช่
ผมคิดว่านะใช่ไหมปุ๊บ
ไหนลองนี้ลองเรื่องดิ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยนี่ไงทางลงโอ้โห
นี่ไง ไปเลย
มันเป็น puzzle แล้วก็ quest ทุกคนมีอะไรข้างล่างไหมอ่ะ
ไปเลยให้ลงก่อนเลย
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเจ็บโอเค
แต่ข้างล่างมีอะไร ว้า โอ้โหเจ็บจริงอาหารไม่มีด้วย
ค่อยๆลงค่อยๆลง ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้โหทุกคนแล้วเราจะไปทางไหนดีอ่ะเอ้ยเหมือนมันจะมีทางโดดขึ้นหรอไงใช่ปะ
โห ดูดิ เหมือนจะมีตู้เย็นด้วย
ไม่รู้อ่ะ โอเคเฮ้ยไหนตู้เย็นมีอะไรปะ
นี่ไงมีตู้เย็น
อุ้ยตู้เย็นมีอาหารโอเคโดนเอาไปคนละครึ่งคนละครึ่ง
ว้าวเอ้ยมีทีวีด้วยนะ
เฮ้ยมีทีวีด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวแล้วก็มีอะไรข้างในนี้ไหม
แต่ว่าเปิดไม่ได้
ไม่มีมีอะไรตรงนี้ไหม
ไหนขออาหารหน่อยสิ
ไม่มีเอานี่ไงตู้เย็นเนี่ยเอาเลยในตู้เย็นในตู้เย็น
เอาในตู้เย็นเนาะโอ้โหก็นึกว่าโยนมาให้
โอเคคนละครึ่ง ทางนี้มีทางขึ้นหนูทุกคน
งำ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 
นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทางนี้
ไอ้ขึ้นทางนั้นเหรอ
นี่ขึ้นมาขึ้นมานี่โอ้
โอ้กระโดดอีกแล้วเหรอ
ใครโดดไปไว้ทุกคนนี่โดดแบบนี้แล้วก็โดดมานี่แล้วก็โดดขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวตกเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหโดดพลาดนิดหน่อยโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ จึ๊บ
หนีไปได้อยู่โอเคทุกคนหนีไปได้ละ
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเย้
นี่แล้วเราก็โดดตรงนี้ใช่ปะปุ๊บแล้วก็โดดตรงนี้จึ๊บแล้วก็นี่นะนี่มีอะไรต่อโอ้ด่านลาวากันเหรอ
โอ้โห ดูอะไรดิ ดู โอ้โห
เอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้โอเคแล้วไปทางนี้เจ๊ปุ๊บดีแล้วก็เจ๊ปุ๊บดีโดดมา
มาไป จะไปได้ไหมเนี่ย
โดดไปทางนี้เอ้ยตรงนี้มันมีแบบโอ้โหดูดิมีกำแพงอ้อมไปทางไหนดีวะเนี่ย ไม่น่า มีคนหนีตาย เดี๋ยวเราต้องโดดไปทางนู้นเหรอโอเคเฮ้ยเจ๊ปุ๊บ
ไม่นะ
ไปเลยทางนี้ปุ๊บแล้วก็โดดไปตรงนี้นะครับทุกคนนี่แล้วก็โดดไปเลยเฮ้ยเจ๊ปุ๊บเฮ้ยได้แล้วโอเค
ให้จิ๊บปุ๊บ
นี่ต้องอยู่ตรงกลางไว้นะครับทุกคนแบบแล้วก็โดดไปเลยก็คือมันจะมีบล็อกล่องหนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
จิ๊บปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็เฮ้ยเจ๊ปุ๊บโอเคโดดมานี่แล้วก็โดดไปนี่นี่แล้วก็โดดไปตรงนี้นี่
ไป พี่เฟรม
มองบล็อกล่องหนดีๆนะครับทุกคนนะเฮ้ยเจ๊ปุ๊บโดดได้โอเคแล้วก็เฮ้ยปุ๊บแล้วก็
ย่า
เฮ้ยโดดไปเลยโอเคเราจะผ่านแล้วทุกคนเหลือหนิง
พี่เฟรมโคตรแบก
หนิงเลยโดดมา
ย่า
โอเค โดดมาโดดมาโดดตรง
ย่า
เราโดดตรงอีก
ตรงไปอีกใช่ไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ย่า
โอเค
ย่า
มองดีๆมองดีๆ
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเห็นไหมเห็นไหมมันจะติดเห็นไหม
ได้ ต้องอยู่ตรงกลางเหรออ๋อ ย่าอ๋ออย่างนี้แล้วก็ตรงไหน
โอเค มองดีๆมองดีๆใช่ละ
ตรงนู้นใช่ไหม ย่า
จะได้แล้วทุกคนนี่ก็จะผ่านแล้ว
ย่า
เฮ้ยโอเค
ย่า
โอ้โห โดดเลยทำไมเนี่ยโอเคทุกคนโดนพี่ดีก็ตาย
เอ้ยเป็นไงพี่เก่งขึ้นกว่าเดิมปะล่ะ
ไม่นะ เร็วๆเร็วๆ
ย่า
ทุกคนเอาแล้วเอาแล้วทุกคนพี่หนิงเขาจะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหสั้นไปทุกคนเขาโดดตั้งแต่บล็อกอันแรกอ่ะ
ย่า ย่า โอ้โห อ๋อโอเค
เขาต้องโดดตั้งแต่บล็อก2 เว้ย
อ๋อ โอเค
โอเคโดดดีๆโดดดีๆ
ชึบตั้งใจตั้งใจหนึ่ง
ดูทุกคนเขาจะโดดได้
ย่า
มาเลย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  เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเฮ้ยปุ๊บโดดมาทางนี้โอเค
โอเค ย่า
โดดมา
เอ้ยย่า
ทุกคนอาจจะแบบเห็นพี่แบบเสียงเซ็งๆนะทุกคนดูนี่นะดูดิ
ได้แล้วว่ะ
คือตัวแรก2ตัวที่มันบอกว่าไอ้ฝีมือพัฒนาดูสิพัฒนาจริงๆ พัฒนาตรงไหนวะน่ะ
พัฒนาหลายตัวเลย
ให้ตายเถอะโอ้ยแหมคือผมยืนรอโคตรนานโอเคโอเคเฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างทุกคนอะไรอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะ ออกนะ
แดงๆอะ
ออกจะกระโดด
โดดมาโดดมาโดดมา
ตู
โอเคอันนี้เขาบอกว่าอะไรอะตัดต้นไม้ทั้งหมดอ๋อเขาบอกให้ตัดต้นไม้นี่ขวานทุกคนนี่ขวานโอเคเก็บไปเอา
ฮะ อ่ะ เอามันกระเด็นไปด้วยแล้วอะ
โอเคไป เฮ้ยเหมือนมันมีอะไรทุกคนดูดิเห็นปะ
ต้องตัดต้นไม้หมดเหรอ
เอามองอัดสีแดงถือดาบซะด้วยทุกคน อะไรอะไอตัวนี้คืออะไรอะ
สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอนี่มันฆาตกร ฆ่ามันโอ้ย
นี่
มันมีฆาตกรด้วยเหรอไม่คิดว่าจะมีฆาตกรแอบตรงนี้ทุกคน
โหน่ากลัวมาก อยากกัดแล้วนะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนทุกคนนะนี่โอเคมีอะไรอีกไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ตัดต้นไม้หมดตัดต้นไม้หมดอย่าให้เหลือ
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ เขาบอกให้ตัดต้นไม้
นี่ตัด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 ลุงก็บอกโอ๊ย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 ไอ้นี่มันโอ๊ยไอ้นี่มันตัดพี่มันตัดพี่
ชึบ ชึบโอเค นี่แน่มาดิ
ตายโอเค
นี่แน่ เอออุ้ยสองทีตายเลย
น่าจะหมดแล้วทุกคนน่าจะหมดแล้วใช่ขวานมันแรงมากเลยมันเลย 2ทีตาย
แต่ว่าเราต้อง ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่โอเคแล้วก็นี่เจียวไปแล้วก็
เลยตัดต้นไม้ให้หมด
ปุ๊บตัดเข้าไปตัดเข้าไปทุกคนคือเขาบอกว่าให้ตัดให้หมดนะครับอย่าให้เหลือแม้แต่อันเดียวใช่ไหม
ชึบ ชึบ ใช่ใช่ใช่โอ้ยนั่นไงเฮ้ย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 
มันเป็น quest นะครับเป็น quest เป็นไรเป็นไรเป็นไร
นั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกล่อง
อันนี้ปุ่มกดทุกคนว้าว
ว้าว
เฮ้ยนี่ไงดีนะที่เราตัดทุกต้นถ้าเราเหลือไว้นี่ไม่แน่เราจะหาอีกนานอ่ะเอาเดี๋ยวเอา
ใช่ อ่ะเอา <laughs>
กดเอาเข้าไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
โอเคเข้าได้แล้วทุกคน
โอเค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 
ข้างล่างมีอะไรมีน้ำเหรอไปดูดิเดี๋ยวจะโอ้ยตัวยักษ์ไม่น่านี่มันฆาตกรตัวยักษ์
ฮะ โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โหฆาตกรตัวเบลเลอร์เลย
นะ โอ้โหเอ้ย
ตีมันตีมันตีมัน
เออ
สวยสวย
เอ้ยโอ้โหแรงแรงมาก
พี่เองพี่เองพี่เอง
เออโอ๊ยอุ้ยเดี๋ยว
เอ้ยมันตกน้ำมันตกน้ำมันตกน้ำโอเคไม่เป็นไร
ตายแล้วจะตายแล้วโห
แล้วพี่จะตายแล้วเนียงนี่ตีบ้าน
อันหนึ่งอันหนึ่ง อ่ะ
นี่ตีบ้าน
มา นี่
สวยสวย
นี่โอ๊ยจะตายแล้วเหลือสองหัวใจเหลือสองหัวใจ
โอเคจะตายก็ดีจะตายก็ดี
เฮ้ยมาแอบเฮ้ยมันแอบอยู่ตรงนี้ได้
ตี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 เร็วตีเร็วตีเร็วตีเร็ว
นี่ เดี๋ยวนึงมีเลือดยังไม่รีเลยเออมาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้
โอเคโอเคแอบไปแอบไปก่อนไปแอบก่อน โอเคโอ้ยมันเข้าไปไม่ได้ทุกคนอันเนี้ยทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรอุ้ยเหรอ
โอเคจะตายแล้ว เฮ้ยเอ้ย
เออ อ่ะ
เอ้ยไม่ได้ดิ
ไป
ดิกตายไม่ได้ ทุกคนดิกตายไปแล้ว เฮ้ยมัน drop อันเดียวเหรอ
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอะไรเอ้าโอ้โหไปอยู่ข้างบนเฉยให้ตายเถอะโอ้โห
เออขึ้นก็ปีนเถาวัลย์ไปสิ
กระเด็นไปโคตรสูงเลยทุกคน
แหม
ให้ตายเถอะนะโอเคเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ยเหมือนเราจะได้ขวานมานะครับดูอะไรโอ้ดูเถาวัลย์ทุกคนว้าว
ดูดิ ดูอะไรดิ ใช่ สนุกมากเอ้ยเราได้เสื้อนี่นะ
ใช่ใช่ได้เสื้อมาแล้วก็ได้ขวานมาทุกคนนี่ไม่เป็นขวานแบบโอ้โหขวานหลากสีเลยทุกคนขวานอันนี้อะไรอ่ะเขาบอกว่าให้คราฟจากแท่งไม้กลายเป็นท่อนไม้งั้นเหรอท่อนไม้กลายเป็นแบบไม้แปรรูปแล้วก็เราก็ต้องต่อไปเองใช่ไหมโอเคโอเคไป
ได้ขวานด้วย อ้าว อ๋อนี่ไงเรามี
ทางนี้ทางนี้นี่
เราโอ้ยนี่พอปะพอปะ
อะไร เฮ้ยพอดิพออยู่แล้ว
อันนี้มี64อันกับอีก 24อัน
อันนี้มีเยอะมากเลยทุกคนนะเรามีเยอะมากโอเคโดดไปไปนี่
ฮะ ไปเลย ไปเลยไปเลยเฮ้ยระวังนะ
เดี๋ยว
ระวังระวังระวังนะเออระวัง
ปุ๊บอันแน่ เดี๋ยวกินก่อนโอเค
กดย่อไว้นะกดย่อไว้
เฮ้ยชึบปุ๊บด
เอีอ
โอเคไม่รู้เราจะไหวอ้าวบาแล้ว
โอ้มาแล้ว กดย่อไว้
ถอยดิเอา
เอาไม่
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันตัวหนึ่งมันน่าจะตายไปแล้วโอ้มีหลายตัวจังวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรซาดไปเลยโอ้ฟาดไปเลยมา
ไปเลยไปเลยไปเลยไป อันนี้แรงปะ
โอ้ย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 
นี่ นี่ นี่นะ
โอ้ยโอ้ยสวยสวยโอ้ย
นี่นะนี่โอ้ยอย่าตีผมโอ้ยอย่ากระทืบผมโอ้ยจะตายแล้ว
โอ้มันตีแรงมากเลยทุกคน ไอ้พวกนี้ มันตีแรง ตายตาย
ช่วยด้วย
ฟาดมัน
ช่วยด้วยจะตายแล้ว
โอ้เราจะตายแล้วทุกคน
นี่แน่อุ้ยตายตัวหนึ่งนี่แน่อุ้ยสองตัวแล้ว
ไม่นะ ไม่นะโอเคโอเค นี่ก็มาดิครับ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 ไอ้ตีดิตีดิตีดิตี
ตีมันตกเลยตีมันตก นี่เออเอา
ไม่
ไม
นี่ฆ่าเรา
่
ทุกคนหนีมันตีมาฆ่าเราอ่ะโอ้โหโคตรแย่เลย
ไม่ฆ่าเล
โอ้
อ่ะเดี๋ยวต่อให้
ต่อให้ต่อมาโอเค
ต่อแล้ว
ไปทุกคนตอนนี้เราฆ่าหมดแล้วนะครับทุกคนนะโอ้
เรามาแล้ว โอ้โห โคตรแย่เมื่อกี้
ย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเรารอดูก่อนแล้วกันมีอะไรไหม
นะมีอะไรปะ
มีอะไรไหมไม่มีอะไรว่ะทุกคน
ข้างหลังอ่ะไม่มีอะไรเหรอ
มันจะไม่มีอะไรเอ้ยตรงนี้มีทางขึ้นนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันมีทางขึ้นแต่เราต้อง
แล้วนี้อ่ะ ไหนอ่ะ
craft โต๊ะ
อ๋อ
craft ก่อนทุกคนแล้วก็ craft บันไดขึ้นไป
โอเค พอปะ
นี่พอโอ้โหเกินพอบอกได้เลย
โอเค เกินพอ
เกินพอ
ไปเลย
โอเคแล้วก็ craft บันไดซะเสียดายแถวนี้มันไม่มีที่
เดี๋ยวกินกัน ไป
save อะทุกคนเราต้องหาที่
ใช
save ก่อนแล้วกันมีไหมนะขึ้นมามีอะไรอ่ะเอ้ยไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวมันจะมี
่
Among Us สีเหลืองที่อยู่ตรงนี้ทุกคน
ใช่เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยหวัดดีนายนายไปทำตรงนี้โอ้หวัดดีพวกนายฉันกำลังเฝ้าสีม่วงที่ตายไปตอนนี้เขากลายเป็นศพไปแล้วอ่ะเอ้าแล้วเราจะมีทางไหนที่ไปต่อไหมเราอยากออกไปจากที่นี่แล้วเราก็อยากไปช่วยข้างบนก่อนอ่ะไปช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างบนแล้วก็ออกไปด้วยกัน
เอ้า ใช่
โอ้พวกนายจะออกไปที่นี่งั้นเหรอเอาฉันไปด้วยสิฉันอยากออกไปมากๆเลยแล้วมันมีคำใบ้ไหมอ่ะลองสังเกตที่ศพตัวม่วงๆดูมันจะมีอะไรแปลกๆอยู่นะอ๋อโอเคครับโอเค
อ๋อ โอเค
เฮ้ยเดินเดินดูเดินดูมีอะไรศพม่วงๆมีอะไรไหมนี่ไงแปลกๆไม่ใช่หรอก
ไหนอ๋อนี่ไง
<laughs> มีไหมมีอะไรอ่ะ
ไอ้เจอกล่องอ่ะ
เจออะไร
แล้วก็มีคันโยก
คันโยกอ่ะไปดิไปทางนี้
โอเคไป
เอ้ยมีคันโยกว่ะทุกคนว้าวโอเคเก็บไปก่อนนี่
นี่ไงเจอคันโยกแล้ว
กดเลย
ชึก
ทุกคนไปเราขึ้นไปข้างบนดูข้างบนมีอะไรหรือเปล่านะ
ไปเลยอ่ะนะ เอ้ยอย่าลืมกิน
วินี่อะไรอ่ะวินี่ quest อีกแล้วเหรอ
โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย
เราต้องส่งอันนี้ไปตรงนู้นเหรอใช่ปะนี่ไงเราต้องส่งไปถึงตรงนี้ให้ได้ทุกคน
อ๋อนี่ไงเขามีอันนี้ด้วย
โอ้ส่งไปถึงประตูให้ได้
นี่ต้องกดอันนี้อันแรกปะ
ใช่โอเค
นี่ไง แล้วก็กด
กดนี้นี่แล้วก็กดอันนี้
แล้วกดอันนู้นแล้วกดอันนี้ มาคนละฝั่งคนละฝั่ง
กดไปไหนต่อ
กดอันนี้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 
ไหนอันไหน
อันนี้ปะอันนั้นอะ
ไม่ใช่น่าจะอันนี้ปะนี่ไงโอเคแล้วกดอันนู้นอัน
ใช่เหรอ อันไหนอันนี้เหรอ
หลังนี่หลังนี่ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
ปุ๊บมันจะดูดไปนี่เห็นไหม
อ๋อแล้วก็กดอันนี้โอเค่
แล้วกดไปฝั่งนี้นี โอ้ทุกคน puzzle มาว่ะ
เอากดฝั่งนู้นกดฝั่งนู้น
ปุ๊บปุ๊บดีแล้วก็โดดมาปุ๊บนี่ฝั่งนี้กดฝั่งนู้นกดอันนี้กดนี้กดนี้
แล้วก็ดูดไป กดอันนะอันนี้เหรอ
อันนั้นอ่ะไม่อันนี้
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ปะ
นั่นแหละใช
โอเค่
แล้วก็กดอันนี้อีกทีนึงปุ๊บดี โอเค
ง
แล้วกดฝั่งนี้ปุ๊บ
งงมาก
นี่ไม่ได้อ๋อกดฝั่งนี้
กดอันนี้เหรออ๋อ
จึ๊บนี่ได้ละนี่แล้วเราก็กดอันไหนต่อวะเนี่ย ทำอ๋อดีอันนี้
อ๋อกดอันนี้ดูดนี่ไง
นี่ โอเค
แล้วกดอันนู้นอันนู้นฝั่งนู้นข้างหลังน่ะ
อันไหน
ข้างหลังนู่นน่ะ
อ๋อหลังนี้ปุ๊บดีโอเคแล้วก็อันนี้ดูอีกทีนึงดูไปเลย
ใช่ แล้วก็ดูดไปเลยแล้วก็กดอันนี้
นี่แล้วก็โอเค
นี่
เอาฝั่งนี้นี่ไง
ก็ดูดมันไปดิ
โอ้ยแต่มันดูยากขนาดนี้ puzzle อันนี้
แล้วก็
อันนี้
อันนี้
นี่แล้วก็ดูด
อันนี้เอาไป แล้วก็อันนู้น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 
อันนี้โอเคโดดไป
แล้วก็ดูดมาแล้วก็
แล้วก็อันนู้นดู
อันนี้ดูดอันนี้เดี๋ยว
ด นี่ปุ่มอยู่นี่
อันนี้
แล้วก็กดอันนี้ส่งไปนี่โอ้โห
แล้วก็อันนี้
ทำไมไอ้ puzzle เนี่ยมันดูยากยังไงไม่รู้ว่ะ
แล้วก็อันนี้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 
ใช่ดูดไป
ดูดมาดูดมา
ดูดไปแล้วก็วันนี้นี่
ใส่กดอันนี้โอเค
โอเคแล้วก็กดดูดอันเดิมอันเดิม
อันนี้
ต่อไปนู้น
อันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ดูดเข้ามา
โอเค
แล้วก็อันนู้น
แล้วก็อันไหนไหนดูไปดูไป
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้
อันนั้นแหละ อุ้ยต่อไปเป็นอันไหนอะ พอดูดเสร็จอันไหนต่อเดี๋ยว
อันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โดดขึ้นโอ้โห
ข้างล่างโอ้โห
นี่ไปฝั่งนี้ต่อ ต่อไปก็น่าจะอันนี้ทุกคนอันนี้ทำไงอันนี้นี่ไง
ดู
ได้ละ ต่อไปเป็นอันนี้
อันนี้ดูด
อันล่างอันล่างเจ๊ปั๊บ ดี
ไปแล้วก็อันข้างบน
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้
เจ๊ปั๊บดี แล้วก็อันบนอันบนสิ โอเค ต่อไปเป็นอันนี้ดูดไปเจ๊ปั๊บแล้วก็ อันนี้ดูด เจ๊ปั๊บ ดี บอกได้เลยว่าอาจจะเสียเวลาจาก quest ตรงนี้หน่อยนะครับทุกคนนะ quest นี้มันยากแล้วก็ดูดไปนี่แล้วก็ดูดฝั่งนี้ดูดฝั่งนี้เจ๊ปั๊บ นี่ แล้วก็อันนี้ดูด นี่ต่อปุ๊บ นี่
แล้วก็ดูดอันนี้
ดูดอันนี้ แล้วก็ส่งขึ้นใช่แล้วก็กดอันหลัง แล้วก็ดูดปุ๊บอันนี้จึ๊บดี แล้วก็กดตัวนี้ปุ๊บดีได้แล้วเห็นไหม เฮ้ยเราผ่านแล้วทุกคนเราส่งมาจากตรงนู้นน่ะมาถึงตรงนี้ได้อ่ะโหสุดยอดแล้วก็มาตายตรงนี้ มาหนิง save ก่อนนะเจอปุ๊บ save แล้วเหรอโอเคโอเคไปเลยไปเลยตรงนี้น่าจะง่ายอยู่ทุกคนไม่ยากหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่บล็อกล่องหนนี่ไงเห็นไหมเราแค่ที่โอ้โหยาก <laughs> ยากใช้ได้ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยโดดไปแล้วก็โดดไปโดดไปแล้วก็โดดไปโอเคตรงนี้เอ้ยดิ่งได้ว่ะทุกคนดิ่งได้อยู่ อุ้ยหนิงไปอยู่ไกลยังวะเนี่ยรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย โดดไปโอเคโอเคเดี๋ยวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเค
ตรงนี้จะผ่าน
ตรงนี้นะผ่านถึงบันไดไงโดดใส่บันได
1 2
โดดใส่บันไดพี่ตายเลยทุกคนไม่นะทุกคน นี่ก็ตาย ถึงไหมเนี่ยเอ้ยเจ๊ปั๊บอุ้ยได้อยู่โอเคพี่ได้ เฮ้ยเอา ทุกคนคือตอนนี้พี่หนิงก็ตายรัวๆเลย ไม่นะเดี๋ยวเราไปรอข้างบนก่อนแล้วกันทุกคนไปรอตรงเจ๊ปั๊บโอเคเดี๋ยวเรารอตรงนี้แล้วกันรอพี่หนิงเข้ามาโดนมาโดนมาโดนมา โอเคขึ้นมาขึ้นมาเลย โอเคมันจะผ่านอยู่แล้ว โอ้โห ไม่นะพี่มา โอเคทุกคนโอ้โหหนิงก็จะผ่านอยู่แล้วเนี่ยอันสุดท้ายดันไม่ผ่านพี่ตายเถอะโอเคโอเค
มันตายเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงตีไปตีไปตีไป ไม่ทำไมด่านนี้ฆาตกรมันเยอะจังวะเนี่ย ไม่เหมือนด่านนู้นฆาตกรมีอยู่ 2-3 คนเองด่านนี้มันเริ่มเยอะอันนี้อะไรอีกเนี่ย แล้วต้องหาทางไปทุกคน มีอะไรไหม
มีหญ้าเต็ม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็โอ้โหหาคันโยกก่อนหาคันโยกก่อนหาคันโยก
อันนี้มีหญ้าเต็มกล่องเลย
ใช่ใช่เอาหญ้าไปด้วยหญ้าไปด้วยโอเคเอาไปด้วยไปด้วยนี่เอาเผื่อไว้เอาเผื่อไว้เผื่อมันมีด่านให้ มีคันโยกมีอะไรไหมลองดูดิลองดูนี่ไงเจอแล้วคันโยกนี่เจอคันโยกแล้วโอเค
เก็บดอกไม้ไปด้วย
เก็บไปเก็บไปเก็บไปให้หมดอย่าให้เหลือ
โอเค
นี่ไงเปิดไปเลยนี่ทุกคน
โอเค ไปเลยยำยำยำ
นี่ไงว่าแล้วมีขยะให้เราอย่างนี้ดูดิทุกคน
โอ้โห
ตรงนี้ไม่ต้องมีขยะให้เราแน่ๆเลยเห็นไหมทิ้งขยะตรงนี้
ใช่ไหม
ทิ้งไปเลย
อ๋อ โอเคเนี่ยเก็บขยะทิ้ง
ทิ้งไปเลยทิ้งหิน <laughs> หินก็เป็นขยะได้นี่ไงได้ละโอเค
อ้าวได้เหรออุตส่าห์เก็บขยะมา
อุ้ยนี่ไงอ่ะขอให้ pickaxe มาแล้วก็ให้รหัสมานะครับทุกคน
อ๋อ ว้าว
<laughs> รหัสโคตรมักง่ายเลยเอารหัสไปเอาไปเปิดด้วย
นะ
<laughs> ดู
ฮ่า
โอ้โห ตายเถอะโอเคทิ้งมันเลย
ฮ่าไปเลย่
นี เฮ้ยทุกคนเราจะผ่านแล้วเหรอเนี่ยไม่นะ
เฮ้ย โอ้ยเราจะผ่านแล้วทุกคนเดี๋ยวไม่กล้าขึ้นเลย
เฮ้ยนี่มันอันสุดท้ายแล้วด่านสุดท้าย เฮ้ยมันไม่มีอะไรข้างบนว่ะเฮ้ยดิเดี๋ยวเรารีบช่วยพวกนี้ก่อนละกันทำไมมีคนธรรมดาตรงนี้ด้วยวะเนี่ย
โอ้ยไม่มีเหรอ
คุณก่อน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 
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีฆาตกรแฝงตัว
เฮ้ยฆาตกรแฝงตัว
มีฆาตกรแฝงตัวอยู่ในนี้ฆ่าบ้านเลยอุ้ยตัวนี้ถึกมาก
โอ้ยถือจริง
ตีไปตีไป
double
ตีส่งตีส่ง
ดาบ double ดาบโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอตัวนี้ถึกมากตัวนี้ถึกมากทุกคนเร็วๆเดี๋ยวช่วยพี่ด้วยพี่อะไรจะตาย
โห โอ้ยถอยถอย
พี่ตัน
นี่นะ
โอเคหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ยจะตายแล้วเหลืออีก3 หัวใจโอ้ยเหลือครึ่งหัวใจ
โอเคหนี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  ไม่เดี๋ยวพี่เองพี่ช่วยอ่ยู่วิ่งไปวิ่งไปตีไม่โดน
ไม
มาดิมาดินี่จะทำเหน่งมาทำเราดีกว่า
เดี๋ยวขอกินให้เลือดรี แล้วรอให้เลือด regen แป๊บนึง
มาทำเราดีกว่าเร็วๆเร็ว
โอ้โหเลือดไม่รีสักทีเลย
นี่เองช่วยด้วย
ดูดิเลือดมันไม่รีเลยอ่ะ
โอ้กินเยอะกินเยอะ
มันไม่หิวอ่ะ
โอ้เราจะตายแล้วโอ้
ค่ะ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 เดี๋ยวครับผมอย่าทำผมเลยอย่าทำผมอย่าทำผมครับพี่
เราจะตาย วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน โอเคโอเค ฆาตกรเหรอแกน่าจะเป็นฆาตกรตัวสุดท้ายของโลกนี้
เข้าบ้านเข้าบ้านนี่
เร็วเร็วเราช่วย Among Us ข้างในนี้ให้ได้เร็ว
เฮ้ย ขอปิดฉากเองละกัน
ตาย
สมน่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ช่วย Among Us ที่ติดอยู่ในนี้แล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใช่เฮ้ยสวัสดีครับผม
อันนี้ก็คือพวกที่โดนจับมานะครับผมนะพวกที่ไม่โดน่ฆ่านะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็เหลือฝั่งนู้นนะครับเหลือฝั่งนู้นเหลือตรงที่เราประชุมเลยนะ
ใช โอ้ เฮ้ย มีตัวสีชมพูด้วย
นี่พวกเราจะออกไปพร้อมกันทุกคนแล้ว
ใช่
ไอ้นี่ skin ไม่ up
อ้าว
skin ไม่โหลด <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมได้ skin ไม่โหลดเนี่ยฮะ
เฮ้ยนาย
ไอ้ตายเถอะโอ้ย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 โอเค
เอาตีทำไมอ่ะ
อุ้ยทุกคนดูสิมีตัวสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็นี่ไง
ตัวสีชมพู
ไอ้ตัวสีเหลืองเราก็ได้ช่วยออกไปแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคน
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ได้ช่วยเพื่อน Among Us ของเราว่ะจะว่าไปเราน่าจะเปลี่ยน skin เป็น Among Us ด้วยเนาะโอ้โหเสียดาย่
ใช แต่ว่าไม่ได้ทำไง
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ฮ่าฮ่า
ใช่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ใช่แล้วครับผม
บ้าน Among Us ก็ขอตัวลาอุ้ยดูดิเฮ้ยดูตัวนี้ดิเห็นไหมมันเป็นเหมือนฆาตกรแลบลิ้นน่ะ
โอ้โห โอ้ยดูดิเหมือนตอนที่มันฆ่าแล้วก็แฟบอย่างเงี้ย
ใช่ปะโอ้โห ใช่ใช่ใช่โอ้โหทุกคนน่ากลัวโอ้ยโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
โคตรเหมือนเลย โอ้ทำแบบสวยมาก บ๊ายบายเย้
เย้